สวัสดีค่ะอาจารย์ธนู
พูดคุยได้เลยฮะ
ค่ะอยากให้อาจารย์ช่วย แก้ปัญหาให้หนูเรื่องนึงค่ะ คือ มือของหนูอะค่ะ มันแปลกตรงที่ว่า พอเวลาหยิบจับอะไรเนี่ย ของมันจะต้องหล่นต้องร่วงต้องหักหกแตกเสียหายอยู่ตลอด
อืม
แต่ว่ามันจะเป็นตอนเวลาที่เราเผลอ แต่ถ้าอะไรที่เราตั้งใจหยิบอย่างเช่นหม้ออย่างเงี้ยตั้งใจหยิบวางก็ไม่มีอะไร
ครับ
แต่ถ้า เราหยิบไปเฉยๆอย่างเงี้ย หล่น ตกแตกอย่างเมื่อเช้าหยิบถ้วยน้ำพริกกะปิออกจากตู้เย็นก็หก
อืม
หยิบอะไรก็แตกคือมันหนูว่ามันแปลกอะค่ะ
อ่า
แล้วมันบ่อย
ครับ
มันไม่ปกติค่ะ
อือฮึ โอเคนะครับ
หนูเลย ค่ะอยากให้อาจารย์ช่วยเมตตา
นั่ง
เคลียร์เรื่องนี้ให้หน่อย
สบายๆนะครับแล้วก็ดูอาการเลยนะครับ นั่งสบายๆแล้วดูอาการเลยครับมันก็ต่อเนื่องกับเคสแรกที่ว่า
ค่ะ
เคสแรกพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับผู้หวังดี ต่อเราหยิบยื่นปัญญาให้ไม่รับ ไม่รับครับเพราะว่าเราบอกเรามีหมดแล้ว ใครก็ตามที่มีความรู้แล้วมีปัญญาแล้วพ่อแม่หยิบยื่นปัญญาให้ ครูบาอาจารย์นะฮะแนะนำสั่งสอนไม่รับบอกว่ารู้แล้ว ฉันไม่เอาแล้วฉันรู้แล้วฉันไม่รับแล้วนะครับ ในเคสนี้ครับ เนี่ย เป็นลักษณะของ วัตถุนะฮะ แต่วัตถุหมายถึงว่าสิ่งของ นะครับ พ่อแม่ให้สิ่งของไม่รับ นะฮะไม่รับ ให้อะไรก็ไม่รับ ด้านที่เป็นวัตถุนะครับไม่รับ กรรมตัวนี้ส่งผลให้ จิตมันถ้าเผลอปุ๊บ นิสัยเดิมมันก็โชว์ขึ้นมาก็คือ ไม่จับไว้แน่นๆ เชื่อไม่เชื่อลองดูเคสนะครับว่าเขาเคลื่อนนะครับเดี๋ยวมันจะเกิดภาวะบางอย่างมันฉับพลันเลยครับมันพูดแค่จริงๆประโยคเดียวก็หลุดแล้วฮะเคสนี้ครับ ก่อนนี้น้ำเต็มแก้วไม่รับปัญญา แต่เคสนี้ น้ำเต็มแก้ว ไม่รับของ จาก ผู้อื่นที่เขามอบให้ ยิงจองหองไม่รับในชาติก่อนในชาติก่อน อันนี้ที่พูดคือเหตุแห่งทุกข์ที่มันมาจากอดีตนะฮะไม่ใช่ปัจจุบันนะครับแต่ปัจจุบันมันก็โชว์คือไม่รับ ไม่รับคือจับไม่แน่นและก็หลุดออกไป ลอง search ดูนิสัยปัจจุบันชาตินี้ครับมีสองนัยยะ นัยยะหนึ่ง นะครับไม่ปฏิเสธสิ่งใดที่พ่อแม่ หรือใครมอบให้ก็จะให้ความสำคัญมากกับทรัพย์สมบัติที่เขามอบให้ นะครับ เกิดมาชาตินี้จะ ให้ความสำคัญกับทรัพย์สมบัติจะดูแลอย่างดีและ นะ ดูเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้รับจากคนรอบข้างนั้นมีค่ามากเลย เราจะไม่ทิ้งมันเลยครับไม่ทิ้งมันเลย ทำให้ผู้ให้รู้สึกภูมิใจว่า สิ่งที่เราให้นั้นนะครับดูเธอ นะฮะน้อมรับอย่างดีงามจนรู้สึกปลื้มใจ ในขณะเดียวกันครับ เราลองนึกดูว่าเราให้สิ่งใดให้กับใครที่เขาเนี่ย เรารู้สึกว่าอยากให้ด้วยจิตที่เมตตา แล้วไอ้ลูกหลานบริวารนั้นปฏิเสธไม่รับ รับแต่เอาไปทิ้งไว้ รับต่อหน้า นะครับแต่วางทันทีให้เห็น ผู้ให้ตกใจ เสียใจกับสิ่งที่ลูกหลานนั้น ดูถูกสิ่งที่ตั้งใจให้ ดูครับว่าเมื่อเรา เนี่ยไม่ให้ความสำคัญกับทรัพย์สมบัติที่เขามอบให้สิ่งของที่เขามอบให้ กลับวางลงหรือแสดงออกถึงรังเกียจ แสดงออกถึงรังเกียจแสดงออกถึงไม่เห็นคุณค่า ในน้ำใจหรือไม่เห็นคุณค่าในสิ่งของนั้น แม้จะเป็นของชำร่วยเล็กๆน้อยๆแต่เขาตั้งใจประดิษฐ์ประดอยให้ด้วยจิตบริสุทธิ์แต่เรากลับฉีกมันทิ้งโยนมันทิ้ง ฉีกมันทิ้งโยนมันทิ้ง บาปกรรมตนนั้นส่งผลให้เกิดในชาตินี้ครับ เราไม่สามารถได้รับสิ่งที่ควรจะได้รับ และคนที่ให้เขาอาจจะโยนให้ เราจะรับของจากคนอื่นยาก หยิบจับฉวยอะไรก็หล่น หล่น เราจะรู้สึกเลยว่าเราจะ ไม่ได้รับ นะฮะ ของมีค่าและมีความหมายจากผู้อื่นที่ทำให้เราภูมิใจ นะครับ เจอที่อยู่ในสายเก็ตอะไรขึ้นมาบ้างไหมครับตอนนี้
ค่ะ เป็นเหมือนข้อแรกอะค่ะคือรักษาข้าวของที่ คุณพ่อคุณแม่ให้ไว้อะค่ะ
นี่คือ
หวงแหน
ใช่
ค่ะ
นี่คือนิสัยปัจจุบันครับก็คือมาเพื่อสัญญาว่า ฉันจะดูแล สิ่งของที่พ่อแม่ให้ ไว้อย่างดีเยี่ยม จะดูแลมันให้ถึงที่สุดนะครับ โอเคครับนี่คือว่าผ่านละ นะครับ
น้ำตาไหลค่ะอาจารย์
เนี่ยมันโชว์ขึ้นมา แล้วก็เห็นภาพของความผิดในชาติก่อน ทำไมเราต้องมาดูแลมันดีมากเพราะเราไม่เคยดูแลมันดีเลย วันนี้การเข้าไปในจิตเชิงลึกก็คือการเข้าไปแก้ข้อมูลเก่า ว่าฉันจะต้องดูแลและให้ความสำคัญกับทรัพย์สมบัติที่เขามอบให้ให้ดีที่สุดจะไม่ นะฮะมองข้าม นะฮะจะไม่เหยียดหยามดูถูกจะเห็นคุณค่าในสิ่งที่พ่อแม่นั้นให้ดีสุดเหมือนกับการแก้ตัวแล้วในชาตินี้นั่นเองครับ เมื่อจิตมันถูกเปลี่ยนอย่างนี้ครับ การไม่รับการจับไว้แน่นๆ นะจะเข้ามาแทนที่มือจะจับไว้แน่นๆ ไว้ไม่ให้หกหล่นง่าย นะครับจะแสดงผลไปสู่ความหนักแน่น ที่จะไม่หกหล่นง่ายนะครับ น้ำตาไหลแล้วนะครับแสดงข้างในเขาตอบรับแล้วมีการเข้าถึงแล้วมีการเข้าใจแล้วรู้สึกไงครับ
ขนหัวลุกค่ะน้ำตาไหลค่ะ
ขนหัวลุกน้ำตาไหลแล้วนะครับตอนนี้ครับ มันชัดเจนมากครับจิตตอบรับอย่างลึกซึ้งนะครับไปสู่ สภาวะที่มัน มีการคลีนออกไปนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับวิบากกรรมที่เราทำไว้ในอดีตนะครับนอกจากเราจับของไม่แน่น และเราก็ทำให้ของเสียหายแล้ว ยังทำให้เราที่เป็นผู้ให้ผู้อื่นในชาตินี้ เรามีใจบริสุทธิ์ที่จะให้เรามีความตั้งใจที่จะให้ นะครับ ทำทุกอย่างให้สิ่งนี้มีความหมายและนำสิ่งที่มีความหมายเนี่ยมากลั่นกรอง ไปสู่ผู้คนรอบข้างที่เราจะให้เขา แต่ ผู้รับในชาตินี้ครับ เขาจะไม่คุณค่าในสิ่งที่เราให้ เราจะเสียใจหลายครั้ง ที่เราตั้งใจให้แต่เขาไม่รับหรือเขาทิ้งทิ้งขว้างขว้างหรือเขาไม่ได้แสดงออกด้วยหัวใจบริสุทธิ์ว่าฉันเห็นคุณค่าในสิ่งที่เธอให้นะ เราจึงรู้สึกเสียใจหลายครั้ง ที่ผู้รับที่เราให้ ไม่ได้ให้ความสำคัญ และทำร้ายจิตใจเราอยู่เนืองๆนะเธอย้อนดูครับ รู้สึกไงครับประเด็นนี้ฮะ
ก็ตรงค่ะอาจารย์ เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
และมันติดอยู่ในใจด้วยนะครับเพราะว่า ถ้ากรรมตัวนี้ครับมันเป็นกรรมแท้เนี่ย เราจะสะดุ้งและก็สะดุดและก็เจ็บปวดทั้งที่ไม่น่าจะช่างมันแหละเขาไม่เอาก็ไม่เป็นไรเราให้แล้วเนี่ย คือไม่สามารถคิดอย่างนั้นได้ เพราะจิตเรามันจะฟ้องไปสู่ว่าเจ็บปวดเหลือเกิน เสียใจเหลือเกิน ที่เขาไม่ได้รู้สึกนะฮะขอบคุณจากหัวใจที่รับของจากเรา แถมยัง แสดงออกให้เห็นว่า สิ่งที่เราให้ไปนั้นไม่มีความหมายนะครับ มันจะอยู่แนวนี้แหละครับอยู่ประเด็นนี้แหละครับ ท่านหนึ่งบอกว่าปวดคอ ร่างกายที่ตรึงจากเคส ที่ตรึงจากเคสแรกน้ำตาไหล ร่างกายหายตรึงแล้วก็โล่งเบา อาการปวดคอก็หายแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าคนที่เข้ามานะฮะก็จะมีการเปลี่ยนแปลง เห็นสภาวะของการคลายนะฮะเมื่อสาธยายจบตามเคสไปด้วยนะฮะเธอค่อยๆขนลุกแล้วใช่ไหมฮะแล้วค่อยๆโล่งหรือยังครับ
ค่ะ ยังมีน้ำตาไหลซึมมาตลอดอยู่ค่ะ
ครับนี่เป็นการเสียใจของจิตภายใน ที่เขาได้สำนึกรู้สึกแล้วว่าเขาผิดพลาดแล้ว ที่ไม่ดูแลและให้ความสำคัญ สิ่งที่พ่อแม่ให้ทรัพย์สมบัติให้สิ่งของ และมันก็ไม่ได้มองว่ามีค่ามีความหมาย บัดนี้ชาตินี้เราเองได้เกิดมานะครับได้เห็นคุณค่าของสิ่งของและดูแลมันอย่างดีที่สุดแล้ว แถมยังโชว์ความทุกข์คือหยิบจับอะไรไม่แน่นและหลุดออกไปให้เห็นสะเทือนใจอยู่บ่อยๆ จนรับรู้ได้ว่าเราไม่ได้รับด้วยความหนักแน่นในสิ่งของนั้นนะจากการให้ของพ่อแม่ มันโชว์ขึ้นมาแบบนี้ครับ จิตมันจะนะฮะเข้าถึงและหนักแน่นในการจับสิ่งต่างๆนะด้วยมีค่าและไม่ล่องลอย มีสติอยู่กับทุกสิ่งทุกอย่าง จนไม่ตกแตกและไม่หล่นอีกมันอย่างนั้นมั่นใจอย่างนี้เลยครับ คอยดูครับว่าเป็นไปได้แค่ไหนรายงานด้วยแล้วกันนะครับ แต่สำคัญคือมีการเคลื่อนของจิตภายในลึกๆนะฮะน้ำตาไหลไปสู่ความเสียใจและค่อยๆคลายเบาโล่ง สอดคล้องกับความเป็นจริงในชาตินี้ที่ได้อธิบายนี้และไม่สงสัยในสิ่งที่เกิดมารอบนี้นะครับ เกิดภาวะของการตื่นรู้นะทั้งภายในและภายนอก ทั้งจิตเชิงลึกและจิตสำนึกนะครับ เมื่อจิตเชิงลึก จิตเหนือสำนึกนั้นสลายบาปนี้ออก ความสบายของกาย ความสบายของจิตนะฮะก็จะเห็นเปลี่ยนแปลงเลยนะฮะตอนนี้เธอสังเกตเลยครับ
เมื่อกี้เหมือนมีลมพัดมาที่หัวที่หน้าค่ะ
ครับผม อีกเคสหนึ่งบอกว่าโล่งหัวเบาสบายที่ท้องนะครับ มีอาการนะครับอ้วกออกมาอ้วกลมออกมานะครับ จากเคสแรก ยินดีด้วยนะครับ บุคคลผู้น้ำเต็มแก้วทั้งหลายในอดีตชาติ บัดนี้มาเป็นน้ำครึ่งแก้ว พร้อมจะรับปัญญาแล้ว การสลายชำระบาปในฉากแรกของเคสแรกที่สำคัญมากทำให้เรานั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงในภายในจนรับรู้ได้ในแต่ละคนนะฮะอนุโมทนาบุญร่วมกัน มาเคสที่2ครับนะครับขอจิตภายในจงมั่นใจที่จะ ภูมิใจในสิ่งที่พ่อแม่ นะครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณให้สิ่งของจงรับไว้ด้วยจิตมั่นคง เห็นคุณค่าในทรัพย์นั้น อาจจะเป็นทรัพย์วัตถุหรือเป็นทรัพย์ทางปัญญา นะจงมั่นใจและศรัทธา นะฮะดูแล นะนำปัญญานั้นนำสิ่งของนั้น มาให้เกิดประโยชน์อย่างภาคภูมิใจ ผู้รับจงนอบน้อมและเห็นคุณค่า ทั้งอริยทรัพย์และโภคทรัพย์ จากผู้ให้ทุกท่านทุกคนด้วยเถิด แค่นี้แหละครับ โอเคนะ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะ